Dot product จะมา อ่ะ ก็ อ่ะดูรูปนะคะ เขาบอกว่าในการหาโมเมนต์รอบแกนใดๆค่ะ คือคุณต้องหาโมเมนต์มาก่อนนะ แล้วก็คุณค่อย projection นะคะ ลงบนแกนที่เราสนใจ โอเคไหม มันจะเป็น step เนาะ ถ้าดูตามภาพนี้ค่ะ คือคุณเนี่ยหา ระบบเนี่ยมีแรงค่ะ มีแรง F ใดๆนะคะกระทำนะคะ คุณหาโมเมนต์ที่เกิดจากแรงนี้รอบจุด O คุณจะได้ เอ็ม โอ เวกเตอร์ เอ็ม โอ ออกมา แล้วคุณค่อย project เอ็ม โอ อะค่ะ ลงบนแนวแกนค่ะ แนวแกนคุณอาจจะเป็นแกน lambda นะ เห็นไหม มันจะเป็น m lambda ค่ะ อ่า อันนี้เป็นเป้าหมายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากหาโมเมนต์นะคะ แล้วก็ค่อยแตกเอ่อ projection ลงบนแนวแกนที่เราสนใจนะคะ อ่ะ มาดูตรงนี้แล้วกันนะคะ
สี่สอง
อ่ะ มาเริ่มต้นค่ะ
อืม
อ่า ภาพ A ก่อนละกันค่ะ ภาพ A เนี่ย ระบบตอนตอนนี้ของเราเนี่ย เป็นแรงธรรมดานะคะ คุณมีแรงอยู่ในระบบค่ะ แรง F ใดๆ นะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์อธิบายทีละ step นะ ไป A B C แล้วก็ D เนาะ เริ่มต้นจากตอนแรกนะคะ คุณมีเวกเอ่อมี F นะคะ มีแรงค่ะ ในระบบนะคะ เป็นตัวเวกเตอร์ F นะคะ แล้วเขาให้แนวแกนของคุณนะคะ เห็นไหมเขาใช้ว่า specify axis นะคะ คือแกนใดๆนะคะ แกนในที่นี้เนี่ย ให้เป็นแกนอะไรมา ให้เป็นแกน เค แอล ค่ะ อ่า แกน เค แอล คือเป้าหมายเนี่ยเขาให้เรานะคะ หาโมเมนต์ค่ะ เวกเตอร์โมเมนต์บนแกน เค แอล ค่ะ นี่คือเป้าหมายหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณค่อยๆทำทีละ step หาโมเมนต์ธรรมดาก่อน แล้วค่อย projection ลงไปนะคะ อ่ะ หาโมเมนต์บนแกน เค แอล นะคะ เอาถ้าหลักการก่อนนะคะ โมเมนต์บนแกน เค แอล เนี่ย เอ่อ มันจะเกิดจาก เกิดจากอะไร อ่ะ เกิดจากขนาดถูกไหม เอ็ม เค แอล คูณกับทิศทางค่ะ ทิศทางคือ unit vector ถูกไหมคะ unit vector ของคุณอาจจะเป็น เป็นอะไรดี unit vector ก็ต้องเป็น n อะไรคะ เอ็น เค แอล ค่ะ ถูกต้องนะคะ ขนาดคูณกับทิศทางค่ะ นะ อ่ะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ในการหาขนาดค่ะ เอ็ม เค แอล ตัวนี้นะคะ คุณก็ต้องหามานะคะ ในการหา เอ็ม เค แอล นะคะ จะมีค่าเท่ากับ อ่า จาก theta เท่ากับอะไรนะ จะมีการ dot product กันเกิดขึ้นละ เวกเตอร์ dot เวกเตอร์คุณจะได้ตัวสเกลาออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้อะไรมามา dot กันนะคะ ย้อนกลับไปดูตัวภาพแรกค่ะ ภาพ A กันก่อน คุณมีแรง F นะคะ เวกเตอร์แรง F นะคะ แล้วก็คุณมี เค แอล นะคะ จุดเริ่มต้นอาจารย์แนะนำว่าคุณต้องหาโมเมนต์ก่อนค่ะ หาโมเมนต์บนแกน เค แอล อ่ะหายังไง หาโมเมนต์บนแกน ไม่เคยหาด้วยปกติเคยหาแต่โมเมนต์บนจุด ถูกไหมคะ อ่า สังเกตอะไรไหม เห็นอะไรไหมคะ เห็นแบบที่อาจารย์เห็นไหมคะ บน เค แอล มีอะไร บน เค แอล มีอะไรอยู่คะ บน เค แอล มีจุด A อยู่ค่ะ บน เค แอล มีจุด A เพราะฉะนั้นคุณหาโมเมนต์บนจุด A ค่ะ คุณหาโมเมนต์ที่จุด A เพราะว่าจุด A อยู่บน เค แอล โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณหาโมเมนต์ได้นะคะ อ่า คุณก็ได้โมเมนต์นะคะ ที่จุด A ค่ะ เราเลือกจุด A เพราะจุด A อยู่บน เค แอล เราไม่เลือกจุด O จริงๆมันมีจุด O อยู่นะ เห็นไหม อาจารย์ไม่เลือก take moment ที่จุด O เพราะจุด O ไม่อยู่บน เค แอล นะ อ่า เราจะได้โมเมนต์รอบจุด A ละนะคะ โมเมนต์รอบจุด A ซึ่งจุด A อยู่บน เค แอล ต่อไปคุณก็ dot ค่ะ dot กับอะไร
เค แอล
คุณ dot กับ unit vector ค่ะ เอ็น เค แอล ได้ขนาดเห็นไหม เวกเตอร์ dot vector คุณได้ปริมาณสเกลาคุณได้ เอ็ม เค แอล ออกมานะคะ อ่า แล้วตัวนี้หายังไงคะ เวกเตอร์โมเมนต์ที่จุด A ค่ะ หาได้ไหม เวกเตอร์โมเมนต์ที่จุด A เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว ก็คือเจอจากเวกเตอร์ R cross เวกเตอร์ F ถูกไหมคะ เวกเตอร์ R ของคุณเนี่ย ก็คือจะเป็นเวกเตอร์ R อะไรคะ ลากจากจุด A ไปจุด C ก็คือจะเป็นเวกเตอร์ R A C ค่ะ คุณลากจากจุด A ไปยังจุด C นะคะ ก็จะเป็น R A C เวกเตอร์ R A C cross เวกเตอร์ F คุณได้โมเมนต์รอบจุด A คุณเอาโมเมนต์รอบจุด A dot กับ unit vector เค แอล ได้ขนาด เอ็ม เค แอล แล้วคุณก็ทำ step ขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะหาโมเมนต์นะคะ บนแกน เค แอล ได้นะ เป็นการ project นะคะ projection อ่า ถ้าดูตาม step เห็นไหมอ่า ถ้าดูตามรูปแล้วกัน อ่า รูปตอนนี้เนี่ย รูป A เนี่ย คุณสามารถจะหาโมเมนต์ได้นะคะ เวกเตอร์ R cross เวกเตอร์ F คุณได้โมเมนต์ที่จุด A ค่ะ เห็นไหม ได้โมเมนต์ที่จุด A พอจุด A ปุ๊บ คุณ project เวกเตอร์ A ค่ะ โมเมนต์ที่จุด A projection ลงมา projection ลงมา คุณจะได้ เอ็ม เค แอล ค่ะ อ่า อันนี้คือการ project ต้องเป็นสีอื่นโทษที จะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่า คุณ project เวกเตอร์ เอ็ม เอ นะ อันนี้เวกเตอร์ เอ็ม เอ นะคะ จะได้ เอ็ม เค แอล ค่ะ projection การ projection คือคุณต้องใช้ dot product มาช่วยนะคะ แล้วก็คุณก็รู้ทิศทางนะ ทิศทาง unit vector ค่ะ เค แอล เพราะฉะนั้นทิศทางก็คือต้องเป็น unit vector เค แอล นะคะ เห็นไหมสุดท้ายปลายทาง เอ็น เค แอล ทิศทิศทางของเวกเตอร์โมเมนต์ เค แอล เนี่ยจะชี้ไปทิศทางเดียวกันกับ unit vector เสมอนะคะ เห็นไหมโมเมนต์เวกเตอร์ เค แอล ทิศทางจะชี้ไปทิศทางเดียวกันกับ unit vector เสมอ ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ย M vector moment ที่จุด A มันจะเป็นอีกทิศหนึ่งนะคะ แต่เราก็ต้องดูทิศหลักของเรานะคะ คือ เอ็น เค แอล นะคะ สุดท้ายจะเป็นทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นการ project โมเมนต์นะคะ ลงบนแกนเนาะ จุดที่สำคัญคือคุณต้อง take moment ให้ได้ก่อน อาจารย์ว่า step พวกนี้คุณทำได้นะคะ แต่การเลือกอะค่ะว่าจะ take moment จุดไหนเนี่ย อันนี้เราต้องวิเคราะห์เองนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ มาอยู่มาดูตัวอย่างกันดีกว่า จะเป็นท้ายบทข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราเลือกเองว่าคุณจะ take moment ที่จุดไหนนะคะ ท้ายบทข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวข้อที่ สิบเอ็ด อาจารย์ทำให้ดู แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบสอง เป็นการบ้านนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง เป็นการบ้านนะคะ อาจารย์ทำข้อ ยี่สิบเอ็ด ให้ดูค่ะ
อยู่ไหนอะนะ ไอ้ที่
อ่ะ เขาบอกว่า
ไอ้ส่งมาเลยเนาะ
อ่ะ เข้าใจดีเนาะ เขา เขาให้ vector force มาเป็น Cartesian vector มาให้เลยนะคะ
การบ้าน สองข้อเลยเหรอ อืม
เวกเตอร์ F เท่ากับ ลบ สี่สิบ ไอ บวก ยี่สิบ เจ แล้วก็บวก สิบ เค นะคะ เขาให้ เขาบอกว่า เวกเตอร์ F ตัวนี้กระทำที่จุด A ค่ะ ก็คือ line of action เนี่ยผ่านจุด A แน่นอนนะคะ ให้หาโมเมนต์ที่เกิดจากแรงตัวนี้นะคะ รอบแกนค่ะ เห็นไหม รอบแกน x นะคะ แล้วก็รอบแกน A ค่ะ อ่ะแกน x อยู่ไหน แกน x อยู่ตรงนี้ อันนี้คือแกน x ใช่ไหมคะ
กูร้องไห้
อ่า อันนี้คือแกน x ค่ะ
กูร้องไห้
แล้วแกน a ล่ะ อาจารย์ใช้สีหนึ่ง แกน a แกน a อยู่ตรงนี้ นี่คือแนวแกน a แกน x กับแกน a ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มเหมือนกันนะคะ ย้อนกลับมาดูหน้านี้ค่ะ คุณต้องเริ่มจากการ คุณมีแรงอยู่นะคะ คุณต้องเริ่มจากหาโมเมนต์ก่อนนะคะ โมเมนต์รอบจุดที่อยู่บนแกนที่อยากได้ เมื่อกี้เขาอยากได้แกนอะไรคะ รอบแกนอะไร แกน x กับ a เพราะฉะนั้นคุณต้องหาจุดที่อยู่บนแกน x จุดที่อยู่บนแกน a นะ อ่ะ จุดไหน
X และ A
อาจารย์เลือกจุดไหนคะ จุดไหนง่ายสุด อาจารย์เลือกจุด O ค่ะ
โอ โอดีมันผ่านจุดไอ้นี่
อ่า จุด O เนี่ยอยู่ทั้งบนแกน x และแกน a เห็นไหม จุด O เนี่ยอยู่ทั้งบนแกน x และแกน a เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือก take moment จุด O แล้วกันทีเดียวนะคะ คุณก็หาโมเมนต์รอบจุด O ค่ะ ที่เกิดจากแรงตัวนี้นะคะ
ต้องไว ต้องช้าต้องไวเออยักษ์
เพราะฉะนั้นคุณต้องหาเวกเตอร์โมเมนต์รอบจุด O นะคะ ในการหาโมเมนต์รอบจุด O ถ้าตั้งสมการจะเป็นอะไรคะ เวกเตอร์โมเมนต์รอบจุด O จะมีค่าเท่ากับ เวกเตอร์ R cross เวกเตอร์ F เนอะ
อันนี้ยากจัง
อ่า เวกเตอร์ R cross เวกเตอร์ F เวกเตอร์ F เขาให้มาแล้ว ง่ายเลย แล้วเวกเตอร์ R ล่ะ เวกเตอร์ F คุณเขาให้มาเป็น ไอ เจ เค แล้วนะคะ เวกเตอร์ R ตรงนี้เนี่ย ก็คือ เวกเตอร์ R เนี่ยคือคุณจะลากจากจุดหมุนไปยังแนวแรงค่ะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ R คุณก็คือจะลากจากจุด O นะคะ ไปยังแนวแรง ก็คือไปที่จุด A ค่ะ เพราะคุณรู้ coordinate นะคะ ก็คือเวกเตอร์ อาร์ เอ หรือ อาร์ โอ เอ ก็ได้นะคะ เวกเตอร์ อาร์ เอ หรือ อาร์ โอ เอ ลากจาก O ไป A ค่ะ นะคะ อ่ะ หา coordinate กันดีกว่านะคะ จุด O เนี่ยจะเป็นพิกัด ศูนย์ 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 ค่ะ แล้วจุด A ล่ะ พิกัดเท่าไหร่ x เท่าไหร่คะจุด A x เป็นลบสาม y คือสี่นะคะ z ความสูงเป็นหกถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นคุณสามารถจะหาเวกเตอร์ R O A ได้ละนะคะ ก็ cross vector F นะคะอ่าอันนี้ไม่ทำให้ดูนะ ก็อันนี้เดี๋ยวไปทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ หาขนาดดีกว่า เพราะเขาบอกว่าให้หาขนาดของโมเมนต์เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปลี่ยนสีเป็นสีดำ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปลงในตรงที่โมเมนต์รอบจุดเอ่อรอบแกนกันแล้วนะคะ อ่ะ อันที่หนึ่ง หา magnitude ค่ะ อ่ะ หา magnitude ของโมเมนต์รอบแกน x เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ ขนาด เท่ากับ การหาขนาดก็คือคุณใช้เวกเตอร์ dot vector นะคะ ได้สเกลามา เวกเตอร์โมเมนต์รอบจุด O ค่ะ ที่หาได้จากข้างบนนะคะ dot กับ unit vector ค่ะ ทิศทางที่มันจะเกิดขึ้น เอ็น เอ็กซ์ ถูกไหมคะ อ่า unit vector เอ็น เอ็กซ์ ค่ะ เวกเตอร์ dot vector คุณได้สเกลาออกมาอ่ะ ตรงนี้นะคะ โมเมนต์รอบจุด O เนี่ยไปคิดเองนะคะ อาจารย์ไม่โชว์ให้ดูนะคะ คุณไปหาโมเมนต์รอบจุด O มันจะไปติด ไอ เจ เค เนาะ แล้วคุณก็ dot กับ unit vector เอ็น เอ็กซ์ มันจะต้องเป็นพิกัด ไอ เจ เค ถูกไหมคะ มันจะเป็นอะไร ถ้าอยู่บนแกน x เลย มันจะเป็น มันจะเป็น หนึ่ง ไอ ถูกไหม บวก ศูนย์ เจ แล้วก็บวก ศูนย์ เค อ่าอันนี้คิดเร็วๆนะคะ เพราะว่ามันอยู่บนแกนเลยนะคะ อ่ะ คุณก็ไป dot นะคะ เดี๋ยวจะให้คำตอบไปนะ ลองไปเช็คดู คำตอบจะเป็นลบแปดสิบนิวตันเมตรค่ะ นะคะ อันนี้เป็นขนาดนะคะอ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่ง หา แมกนิจูด ของโมเมนต์นะคะ รอบแกน A บ้าง
โอ้ย
แกน A เนี่ยไม่เหมือนแกน X นะคะ แกน X เนี่ยเราเขียนได้เลย หนึ่ง ไอ แน่นอนใช่ไหม แต่แกน A เนี่ยมันเฉียงเฉียงอ่ะ มันก็ต้องคิดนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก อ่ะ มาดูขนาดโมเมนต์บนแกน A กันบ้างค่ะ จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์โมเมนต์รอบจุด O นะคะ เหมือนเดิม dot กับทิศทางค่ะ ทิศทางของมันก็จะเป็น เอ็น เอ นะคะ เวกเตอร์ เอ็น เอ unit vector เอ็น เอ แต่ unit vector เอ็น เอ เนี่ย มันต้องหาแล้วนะคะ unit vector เอ็น เอ อยากให้เรามองบน บน บนหน้าจอนิดนึงนะคะ ทิศทางของ unit vector เอ็น เอ เนี่ย มันจะเป็นทิศทางชี้ไป ชี้ไปแบบนี้นะคะ ชี้ไปทาง A ที่เป็นบวกอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจะเป็น เอ็น เอ ทิศทางตรงนี้เนี่ย คุณจำเป็นต้องหาพิกัดเพิ่มนิดนึงค่ะ คือแกน A เนี่ย มันผ่านสองจุดนะ จุดแรกคือจุด O ถูกไหมคะ จุดที่สองคือตัวนี้ค่ะ อาจารย์ให้เป็น A prime แล้วกัน A prime ถ้าคุณดูดีๆเนี่ย มันมีพิกัด coordinate นะคะ อยู่ที่ x คือลบสามค่ะ y คือสี่ z คือศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้นอาจารย์แอบคิดนะคะ unit vector เอ็น เอ เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ position vector ค่ะ จาก O ไป A ค่ะ O ไป A prime นะคะ หารด้วยขนาดของ O ไป A prime ค่ะ เพราะ เพราะฉะนั้นมันคือ position vector นะ คุณเอา end point นะคะ จุดปลายลบจุดต้นนะคะ จุดปลายลบจุดต้นคือเอา A prime vector A prime ลบกับ vector O นะคะ หารด้วยขนาด แต่ว่าเวกเตอร์จุด O เนี่ย คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เนาะ อ่ะ ก็สามารถที่จะเอาเอ่อตำแหน่งของ A prime เนี่ย มาติด coordinate เอ่อ มา มาติด ไอ เจ เค ได้เลยนะ จะเป็นลบ สาม ไอ บวก สี่ เจ แล้วก็บวก ศูนย์ เค นะคะอันนี้จะเป็น unit vector ของแกน A เนาะ อาจารย์กระจายไปในแต่ละเทอมนะคะ จะเป็นลบสามส่วนห้า i บวกสี่ส่วนห้า j บวกศูนย์ k นะคะ คุณก็แทนลงไปนะคะ ในสมการนะคะ อาจารย์เขียนคำตอบให้นะคะ ไปคิดดูนะคะ จะ เอ่อ โมเมนต์ ขนาดของโมเมนต์ รอบแกน A นะคะ จะได้ติดลบ สิบ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรค่ะ อ่ะลองไปคำนวณดูนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้เป็นเวกเตอร์ อ่ะคุณก็คูณกับ unit vector ไปอีกนะคะ ก็จะติดรูป ไอ เจ เค ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้อาจารย์ทำถึงแค่หาค่าขนาดเนาะ ถ้าดูตามตัวนี้คือตอนนี้อาจารย์ทำถึงแค่ บรรทัดที่สองนะคะ ถ้าคุณสามารถจะหาบรรทัดที่สามคุณก็คูณกับ unit vector ได้ทีหลังนะคะ การบ้านจะเป็นท้ายบทข้อที่ยี่สิบสองค่ะ ท้ายบทข้อที่ยี่สิบสองก็คล้ายๆกันนะ เขาบอกว่าให้เราหา โมเมนต์นะคะ บนแกน เอ บี นะคะ บนแกน เอ บี ซึ่งแกน เอ บี เนี่ย คุณสามารถหาพิกัดได้ทั้งจุด A แล้วก็จุด B นะ คุณสามารถจะ take moment เลือกได้นะคะ จะ take moment จุดไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราคิดว่ามันง่ายกับเราอะนะคะ หรือลองทั้งสองแบบก็ได้นะ จะได้แบบเชี่ยวชาญ ไม่ได้ยากมากค่ะ ท้ายบทข้อที่ยี่สิบสองนะคะ กี่โมงละ เรียนต่อหรือเลิก อ่ะเลิกก็ได้อ่ะงั้นเลิกเลิกเรียนก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ มีการบ้านสองข้อนะ
สองใช่ไหม
ข้อยี่สิบสองนะเป็นการบ้านนะคะ
เฮ้ย
สิบเก้าสิบเก้ากับยี่สิบสอง
สิบเก้ายี่สิบสอง
เพื่อนไม่เข้าใจ
ละ